เข้าไปนะครับ ลดแรงกระแทกโดยตรงจากหินเข้ามาหาขอบล้อ อย่างน้อยๆก็ต้องผ่านตัว Maxguard ก่อน สวัสดีครับ ผม Max Active นะครับ วันนี้จะมารีวิวมาติดตั้งเจ้า Maxguard เข้าไปในล้อจักรยานเสือภูเขาของผมนะครับ เป็นล้อแบบ Tubeless นะครับ เพื่อที่จะป้องกันขอบ ไม่ให้เสียหายและยางไม่ให้เสียหาย เราขี่ในป่าในแท็กมันจะมี หิน มีเหลี่ยมหิน มีรากไม้ มีอะไรที่เป็นอุปสรรค สามารถทำให้ ยางชนขอบ แล้วก็ยางแตกได้ครับ ทำให้ไม่จบทริปได้ ผมเคยมีประสบการณ์มาแล้วครับ
เรียบร้อยยางแตก เรียบร้อยเลย
ยางชนขอบ
โอ้ขอบบุบเลยอะ
นี่อย่างนี้ยางชนขอบนี่
ก็คือลงเขาอิโต้แล้วยางชนขอบไม่จบทริปครับวันนั้น ก็เลยหาวิธีว่า เราจะป้องกันมันยังไง ไม่ให้ยางชนขอบ ไม่ให้ยางชนหินขอบล้อเสียหาย ยางแตกไม่จบทริป ก็เลยหาวิธีว่า เมืองนอกเขาทำยังไง มันก็มี ตัวป้องกันหลายตัวครับ หลายแนวคิดเลย พวก Hugnorit Smooth Airline มีหลายแนวคิด มันเป็น อุปกรณ์เสริมที่ราคาก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันครับ ถ้ามีของเมืองนอกก็ประมาณ พันปลาย 2,000 พันกว่าๆอะไรเงี้ย ก็เลยคิดตัวนี้ขึ้นมา ก็จะเป็นเจ้าแม็กการ์ด ที่จะไว้ใส่ในล้อ ในใส่เข้าไปข้างในนะครับ ใส่เข้าไปข้างใน เวลาชนอุปสรรคยางมันจะยุบเข้ามาชนขอบล้อ เจ้าแม็กการ์ดเนี่ยก็จะเป็นตัว กั้นกลางระหว่าง ยางกับขอบล้อ ถ้ามันยุบมาแล้วมันมาเจอเจ้าแม็กการ์ดก็จะสามารถช่วยลดแรงกระแทกได้ครับ ทำให้ขอบล้อเราจากหนักกลายเป็นเบาได้ครับ ตอนนี้จะมาแนะนำวิธีติดตั้งก่อนนะครับ ไอตัวเจ้าแม็กการ์ดตัวนี้นะครับ ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่166 กรัมนะครับ ก็ถือว่าไม่หนักมากครับ ก็จะมีแนะนำแล้วก็ cable tie แถมมาให้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนักปั่นสนใจก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์หรือในเพจได้นะครับ ในนั้นจะมีบอกว่า แม็กการ์ดไซส์อะไรใช้กับขอบล้อขนาดเท่าไหร่ ขนาดยางเบอร์อะไร เมื่อติดตั้งเจ้าแม็กการ์ดเข้าไปในล้อแล้วก็จะสามารถซับแรงกระแทกที่เกิดจากอุปสรรคที่มีอยู่ตลอดเส้นทาง เจ้าแม็กการ์ดตัวนี้ก็ จะอยู่ข้างในนะครับ แกะออกมาก่อน ก็จะอยู่ใน ขอบล้อนี้ครับ ยางผมมันขนาดไซส์ 2.5 นะครับ ผมก็ใช้ แม็กการ์ดไซส์ M นะครับ แผ่นไกด์ตัวนี้ครับก็จะเป็น แนะนำให้ตัดนะครับ นี่ก็คือ 29 นิ้ว ถ้ามัน ไม่กระชับก็สามารถตัดออกได้ครับ ประมาณ 5 มิล 10 มิล และตัวนี้ก็จะเป็นขนาดล้อ 27.5 26 นะครับ ก็จะตัด ตามขีดไว้ให้นะครับ ตามใบแนะนำนี้ครับ แล้วก็เอาสายรัดโอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ ปล่อยลมออกแล้วก็งัดยางออกข้างนึง ระวังน้ำยา tubeless เลอะนะครับ เพราะว่า ของผมเป็น ล้อ tubeless อยู่แล้ว ตอนที่ยังไม่ใส่ Maxguard นะครับ เวลาชนขอบก็จะยุบอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าชนเหลี่ยมหิน จะทำให้ ยางเนี่ย ฉีกขอบล้อบุบได้ครับ แต่ถ้าสมมติมีแม็กการ์ดก็จะ รองรับซับแรงได้ งัดยางออกข้างเดียวก็พอนะครับ โอเค อีกอย่างหนึ่งนะครับ จุกลมเราไม่ต้องเปลี่ยนครับ จุกลมสามารถใช้จุกเดิม บางรุ่นเขาต้องเปลี่ยนจุกด้วยครับแต่ของเราใช้อันเดิมได้ น้ำยายังเหลืออยู่ แล้วเราก็จะใส่แม็กการ์ดเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ โอเค ใส่เข้าไปข้างหนึ่งแล้ว เจ้าแม็กการ์ดก็จะอยู่ข้างในประมาณนี้ครับ ผมเติมยาเข้าไปอีก แล้วเราก็ใส่ยางกลับเข้าไปครับ ลองไล่นิดนึงครับ ไล่ระดับมานิดนึง เมื่อเข้าไปแล้ว ตัวแม็กการ์ดจะเป็นตัวค้ำอยู่ ลดแรงกระแทกโดยตรงจากหินเข้ามาหาขอบล้อ อย่างน้อยๆก็ต้องผ่านตัวแม็กการ์ดก่อน หินถึงจะทะลุเข้ามาถึงขอบล้อได้ ถ้าหินถึงขอบล้อเมื่อไหร่ก็คือยางแตกเมื่อนั้นครับ ตัวแม็กการ์ดก็เป็นตัวป้องกัน ให้ยางของเราไม่แตก เป็นตัวอุปกรณ์เสริมเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีกขีดหน่อยๆแต่ เวลา ปั่นเวลาเล่น เวลากระโดด เวลาชนโน่นชนนี่เราก็ไม่ต้องกังวล เราก็จะเทสกันที่ 10 psi นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เทสแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ให้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่จะหาอุปกรณ์ป้องกันของ รถเรานะครับ ก็ ยังไม่ได้เทสแบบลงเทรลลงเส้นทางจริงๆ เพราะว่าช่วงนี้มันสถานการณ์ มันแย่อยู่ ก็เลยเทสแบบคร่าวๆให้ดูก่อน ถ้าเหตุการณ์ปกติออกไปไหนมาไหนสะดวกแล้วก็จะเทสให้ดูอีกรอบนึงครับโอเคครับ ก็เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่สนใจในการที่จะป้องกันขอบล้อไม่ให้ขอบล้อเราเสียหายไม่ให้ยางเราแตกนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ตามลิงก์ที่บอกขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้ก็มารีวิวเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ